คืออะไรวะมวยโลมอย่างเงี้ยเหรอ อันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ โอ้ไอสัตว์เอ้ยเอ้ยร้อนแล้ววะ
โอ้ เอ็มมีตีนหอยไว้เน่าสุดอะพี่
กูทีกูขอหน่อย มึงตายเอ้ย
ใช่ครับผม
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มาเขาจะไปเติมนะระวังด้วยตรงนั้น
ได้พี่
ไอสัตว์เอ้ยโดนมวยรูปคมกูเมามึงไอ้เหี้ยกูเมามึงไอ้สัตว์มึงต่อยกูได้ไอ้สัตว์
หลุดเดียว
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มวยโลมไอ้เหี้ย สัตว์ ปล่อยเหี้ยเหยินแม่งแม่งแล้วกูเล่นเหี้ยอะไรวะแบบโดนอยู่นั่นอะเม็ดส้มโอ้ไอสัตว์เอ้ย หมาไอ้เหี้ยสลิมก็ปลาหอก หนาก็ไม่รู้ ฮีโร่เดิมเลยกูไม่ไหวละมา ไปไกลตีนเมนถอกอะไร ดูยังไงวะ เอ้ยเหี้ยนี่เมนอ้อยไป เอาดีละกูตั้งใจแบบมากๆละ อะไรไม่รู้ลิงแม่งตีเหี้ยตีตีแม่งไม่ขี้ไอสัตว์หน้าหนัง ตัว อะไรไม่รู้ไม่ขี้ก็ไม่ขี้เลย คืออะไรวะมวยโลมอย่างเงี้ย เดินเหมยนั้นทั้งเกมแม่งกูโฟกัสสมาธิไม่ได้เลยจะตีใครก็พอตีแล้วมันก็ต้องไปแลกกับชีวิตตัวเองหน้าหนัง หัวร้อนพอแบบเข้าไปแล้วแบบมันแลกกับชีวิตตัวเองแบบอะไรอะไรอะพอเขาจะตายก็แบบอะไรไม่ตายแล้วกูก็ตายไอสัตว์ตัว อะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยอัตราคีเจ็ดสิบเจ็ดไม่คีไอ้
จงต้อนรับการ ของข้า
ขึ้นละไอ้เหี้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มวยโลมไม่ได้เออ สบาย
กรุณาอยู่เงียบๆ ไม่น่าเชื่อว่าข้ากลายมาเป็นอาจารย์
อันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ โอ้ไอสัตว์เอ้ยกำลังจะแชร์ตัวเอง
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
ไม่ได้มองจอเมื่อกี้
รวมตัว
ก็เห็นโผล่กลางอยู่ไม่คิดว่ามา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ไม่กูเล่นเพจแล้วกูต้องจนต้องโดนเวทต้องโดน
ข้า
แม่ด้วยวะ
ไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยร้อนแล้ววะ แม่ง
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
กูไม่เคยเป็นเพนรวยเลยไอ้เหี้ยกูถึงไม่หยิบนะช่วงหลังนะไอ้สัตว์ จนแล้วแม่งก็สับสับไม่เข้านี่ไง
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กรุณาปรบมือ
Dragon and Slayer have appeared. ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
กันมากเกินไปแล้วไอ้สัส
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี
อาจจะเข้าฟ้ากูนะ
ใช่ไหมล่ะ
ขอแบบกูได้ฟาร์มแบบกูสติแตกแล้ว
กายเนื้อช่างเป็นภาระ พร้อมแล้ว
บินได้นะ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 
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กูอะบินได้
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อันหนึ่งสองวิ มาเดี๋ยวกูเข้า
ฝากดู buff แดงฝากดู buff แดงให้ที
เข้าได้ปะ
buff แดงเรายังไม่เกิด
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
ถอยเลยก็ได้ เอาใหญ่แล้วกูบินได้นะไอ้เป็ด โอ้
โอ้มีถึงบ้านแล้ว
เป็ดเป็ดเป็ด
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ตายเอ้ย
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
โอ้ เอ็มมีตินหอยมันเอาสุดอะพี่
กูทีกูขอหน่อย
You have been defeated.
มีตินหอย
เออ
An ally has been defeated.
หัวร้อนเลยไอสัตว์กูหัวร้อนเลยไอ้เหี้ย มัน
เดี๋ยวเย็นใจเย็น
มวยมันแบบมันแบบ
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่า
เหี้ยแม่งแบบวุ่นวายกูเกินมาแล้วไอ
skill
ไหม
สัตว์
ultimate ป้อมเลนมังกรของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
ฮะ
ในนี้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย แพ้มวยล้มเกินไปไอ้เหี้ยแม่งเล่นเพนไม่เคยเป็นเพนที่รวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้สัตว์บินแม่งบนกูร้อนละไอ้เหี้ย
ผมต้องไปรับล่างพี่เว็บเขา
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มันไม่มีแข่งนะ แข่งนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Defeated an enemy.
ถอยนะพี่บนมันไปแล้ว
กรุณาอยู่เงียบๆ
มวยมา
Your team has destroyed a tower.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
เป็นเพื่อนฆ่ามัน
การปฏิเสธถูก
An enemy has been defeated.
ลบล้าง ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
เอ้ยล่างคลิปเข้านะพี่
หน้ามวยมากกูต้องการ
Has destroyed a tower.
รูปคมกูเกินไปแล้วไอ้สัตว์
skill ultimate
Your tower has been destroyed.
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็น
skill ultimate ยังไม่พร้อม
You have defeated an enemy.
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
โอ้ย
ป้อมเลนกลางของเรา
การปฏิเสธ
บอกพี่บินได้นะพี่แบบ
ถูกโจมตี
ไม่แน่ใจไฟมันชนะหรือเปล่า
มันมันผลักแล้วฟาไปก่อนนะไอ้แรดมันหลี
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ใครเสียอะไรแบบเออไม่รู้ไง
โอเคยูเอฟิกละพี่
แต่กูรับหน้าคอร์สไว้
ปักกันล่างได้แล้วกันพี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะมีแค่นาคอเลย
หายไปแล้ว
กลางน่าจะได้
Golden เติมเกมเว็บเติมเกมสุดแสนจะปลอดภัยเติมง่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นการอุดหนุนพี่ทางอ้อมด้วยนะครับผมใครที่อยากเติมเกมไม่รู้จะเติมที่ไหนก็สามารถเติมง่ายๆที่ Golden เติมเกมได้เลยเข้า Google ก็สามารถเติมง่ายๆที่ Golden เติมเกมได้เลยและตอนนี้เขาก็ลดราคายกแผงเลยนะครับผมเขย่าราคาตลาดมีเกมอื่นให้เลือกมากมายด้วยนะเติมได้เติมดีเติมไม่อั้นที่ Golden เติมเกม
กิล ultimate ยังไม่
แล้วมือกูเป็นไรวะไอ้ ไอ้สัสแล้วมือกูเป็นเหี้ยอะไรมือกูเป็นเหี้ยอะไรน่ะ
Tower has been
นี่กูจะแบบกูต้องลาวงการเพลงไปไอ้เหี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กรุณาอยู่เงียบๆ
Your tower has been destroyed. Shut down.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
An enemy has been defeated.
แม่งทุ่มทุนสร้างจังวะเมื่อกี้
ตาปรบมือ
ใส่สุดอะดีพี่ หาเงินไปก่อนก็ได้แม่งรวยจัดเลยทีมัน
มันเป็นโลมไง
อ๋อโรมทิ้งตัว
พร้อมแล้ว
อยู่ในสภาวะทิ้งตัว
ตั้งสติอะไรเหี้ยหัวร้อน
ไม่รู้พี่
นี่ ผมลองไปรับ
เอาไปวะ
ถ้ามันถ้าเข้ามันพี่ผมไปรับ
พร้อมแล้ว
มันปีก่อน
เขียติดสื่อใหญ่
เออกลางเว็บเข้าพี่
An ally has been defeated.
เนี่ยเขาใส่สุด ใส่มาตรง
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ถ้าเขาจะไปเติมนะระวังด้วยตรงนั้น
นั่งแถว
ได้ไหมพี่ โอเคยังได้อยู่แรกหนึ่ง
You have been defeated. You have defeated an enemy.
เอาจริงอะกู เริ่มหงุดหงิดคนดูแบบอีกเลนหนึ่งแบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าแบบคือถ้าไม่ไหวแบบกูปิดห้องไหมไอ้เหี้ยแบบกูหัวร้อนแล้วกูก็แบบหงุดหงิดอะเว้ยแบบคนดูแม่งจะอยู่เลนไหนก็ ไอ้สัสตื่นเต้นกันเหรอไอ้เหี้ย มันจนด้วยอะดูดิ ไอ้เจ๊วัน
เครื่องตก
ใจเย็นพี่
เข้าดิสมาดิถ้าเล่นมาเลย
ทีเดียว หายแล้วไอ้ยังมันจะใส่สุดเหรอ
พร้อมแล้ว
กูบินได้กูบินได้กูบินได้
ใจเย็นน้อง เอ้ย เอาเลยพี่ไอ้ยังแม่งแม่งแม่งมั่วเนี่ย <laughs> มันมั่วจัดเลยเนี่ย
สายไปแล้ว
แรด
เรียบร้อย
ที่จะหนี
เห็นหน้าตัวแล้วน้อง
รู้ดีรู้มากนาย โอ้ติดเคิร์ดดิ
ติด ติดเคิร์ด
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
ผมไม่ได้เข้าไปนะ ไปทำเวฟเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเวฟเสร็จผมตีของได้
พร้อมแล้ว กรุณาปรบมือ
รอเคลียร์กลางเว็บอยู่จะไปเติม
เดี๋ยวเดี๋ยวตีของได้นะผมมา เคิร์ดหมดละ เออ มันกำลังมา
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
อืม มา
เราจะเอาเหรอ
เฮ้ย
เราจะเอากันเองใช่ไหม
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวให้ฮายามาตีพี่ เดี๋ยวผมไปโซนให้
กรุณา
พี่โดนโดนมวย
รัสเลือดเหลือน้อยแล้ว
กลัวไม่ตายหรอก
สายไปแล้วที่จะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ฉีโดน เอ้ยหมีโดนฉี ผมมีบินอยู่นะรอหาหาตัวบินอยู่
อืม
กรุณาอยู่เงียบๆ
กูบินไปได้ตีเล่นๆเรา
ให้ฮายา เอ๊ะ
การปฏิเสธถูกลบล้าง
โอ้โหเป็นข้อ เฮ้ย ตบสามเลยพี่
โหลึกแน่นอน
ไม่เป็นไรได้เอาเอาไปมีเอาเอาเอา
โอ้ย โอ้ย
เอาฉี่ไป
โอ้ย
Shut down.
กรุณาปรบมือ
ตายวะเฮ้ยตายหน่อยเถอะ
Your team has destroyed a
แต่คน
เดี๋ยวพี่
tower.
นี้กลับตายไหม
ไม่ถึง
แย็บอืม
Thank you สุดยอด
An enemy has been defeated.
เออเป็นสปีดแล้ววะ
เราเราดาร์กไหม
อืมน่าได้แค่บัวผมว่า
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แม่งไอ้เหี้ยแม่ นาคอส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 ครับ
เชี่ยแม่งโดนผลักเครื่องตก
You have been
จบแล้ววะ
ไม่สัตว์
defeated. Enemy double kill.
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า มับ
ใช่
Ultimate.
โคตรโหดเลย
ใช่แม่งเลย
คุณหยิดวะคุณหยิดเพนวะ จริงจังอยู่ตอนนี้
An enemy has been defeated.
ไป ไอ้นั่นแบกอยู่
Enemy ultimate.
ฮายาเตะ โหดจัด
ตีเลยตีเลยตีฟองเลย
สายไปแล้วที่จะหนี
ขอบคุณบิกิตด้วยสี่ห้าดาวขอบคุณมากครับ
พร้อมแล้ว
ตีตีเลยพี่เดี๋ยวผมไปโซนฮะ เฮ้ย
ผมมีบินอยู่
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่
สำหรับแขก
อีกสามวิมีบิน
ถึงแล้วพี่ ไม่เป็นไรไม่ถึงแล้วทำเวฟก่อนแล้ว
ไม่ไม่เอาแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เวฟบนเต็ม เลย
กรุณาปรบมือ พร้อมแล้ว
โป๊กแป๊บ เดี๋ยวนี้โป๊กทีโป๊ก
ปลดปล่อย
ผมไม่มีล้าง
คนก็เท่ากันใช่หนึ่งวิเท่ากัน
วิญญาณ
อืมเท่ากันพี่
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ระวังในพุ่มนะผมไม่ได้เช็ค ไม่มีล้างเลย
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มีบินแล้วจ้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดตบไม่ติด กดตบไม่ติด
เห็นมวยอะ
แตะไม่ถึงเมื่อกี้
ไม่พี่ผมตบพลาดด้วยอุ้ย
กูบินไปไหนวะไอ้สัตว์
ไปแล้วที่จะหนี
กูมาเอามึงไอ้เหี้ยกูมาเอามึงไอ้สัตว์
เอาไหนพี่
Enemy.
แล้วมึงก็เอากู
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
เฮ้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ไอ้นาคอนนี่แบบ วอแวร์นะไอ้แม่
ไอ้เหี้ยวันนี้กูรวยแล้ว
มึงวอแวร์กูมากนะไอ้สัตว์
สายไปแล้ว
You have defeated an enemy.
ของจะเกิดละ อ๋อมีสร้อยเขียวนี่วะ
แอดวีเล่นป่าคมอ่ะสุดยอดเลยว่ะ ผมว่าพี่เล่นป่าอิมแพคถูกแล้ว
พูดไปเรื่อยหน้าไหน
ระวังพุ่มไม้
พูดจริง มันแบบหาทำไง
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็น
ช็อตบริหารนะช็อตว้าว
อิมแพคพ่อไปเทียบกับใครเทียบกับไอ้เหี้ยลิ้น
พร้อมแล้ว
เทียบกับทั่วๆไป
นาคอสอยู่แดงมัน มามาเอาตังค์
อืม
ใครว่าแอดวีเล่นดีบ้างกดหนึ่ง
ผมว่าเดี๋ยวเปิดของได้เลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บินได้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 
ไม่มีร้านด้วย เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอ้ยแล้วแล้วตัวเดียวพี่
ไอ้เหี้ยมวย มวยมึงใจเย็นรับผมหน่อย
มาอยู่มาอยู่พี่ วางให้เอาเลย
มวยมันใส่ไปแล้ว
มา
มันหลุดเดียว
นะใส่
มึงต่อยกูดิไอ้สัตว์มวยโลมไอ้เหี้ย สัตว์ไอ้
เออขอบคุณครับ
ไป ทำไมกูไม่ได้คิว
แม่งดักผมเฉยเมื่อกี้
กูงงกูไม่ได้ว่านะแต่คือแบบ กูสับอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
เฮ้ยมัน อะไรพี่อะไรพี่
แป๊บหนึ่งห้าวิห้าวิ ตบไว้ตบไว้
ผมเล่นให้ก่อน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 หมดแล้วมันหมดแล้วพี่
ยากมา
นั่นแหละพี่บี
ทองช้าง
นั่นแหละพี่
โอ้ เลี้ยทอร์นาโด สับ
ไม่มีคิวพี่ไม่มีคิวไม่มีคิว
โคตรโยนเลยอะโยนเลยเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ถึง ไอ้เหี้ยไม่ตาย
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย ทำอะไรกันวะเนี่ย
พี่บอกบอกว่ามันไม่เอาของ
แล้วของขึ้นด้วยนะ
โหหมีมึงโดนหมัดเดียวอย่างแรงเลยไอสัตว์หมี
ไม่ตายเฉย
เออรีบทำเวฟก่อนก่อนที่ความชิบหายจะเอาของแล้ว
ไอหมีกูว่ากันเวทจะดีนะ ยี่หมีโดนโคตรแรงอ่ะมึงรีบกลับไปฟาร์มมานาคอสปาดเดียวน่าจะขี้แตกอ่ะนั่นไง
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Ally has been defeated.
โดนมวยรูปคมอีกสัตว์หมา
กูเล่นให้ก่อนเลย พี่ฝากด้วยพี่เศษเศษเศษซากพี่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไป
เชี่ยเดี๋ยวจอดำ
จะตายไปแล้วพี่ จะตายจริงพี่
สายไปแล้วที่จะหนี
โอ้โห ต้นไม้มันเน่าเยอะจัดอุ้ยกูตาย
Dominating.
ไม่เอาจนได้วะ
An enemy has been defeated.
เหี้ยว่าจะต่อ
มันตีคลองสุดเลยเหรอ
ผู้ชมที่นี่
เฮ้ยผมผมว่าจะเล่นคนได้พี่ฆ่า คน
นั่นนะ
Your team has destroyed a tower.
คนมันน้อยกว่าด้วย เฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหหายเลย ปาดเดียว
อืม
มวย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 หาย
เดี๋ยวนี้
ข้ากลายมาเป็นอาจารย์
อยู่นี่พี่อยู่นี่ มันมันหลุดเดี๋ยวเนี่ยไอ้เนี่ยพี่ ไม่น่าทันละไม่เป็นไร
รอรอ
ตาย
ไม่อย่าใช้ลมพอแล้ว
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
ปล่อยดวงวิญญาณ
ตายมาตาย
ไม่มีล้างอย่าเพิ่งเล่น
กรุณาปรบมือ
ล้างห้าสิบวิเลยโคตรนาน
การปฏิเสธถูกลบล้าง
สิบสองวิพี่บินรอเคลียร์ก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้จริง
ใช่ใช่เดี๋ยวแพ้จริง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอืมเดี๋ยวตอดก๊อตไปเรื่อยๆ
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
เดี๋ยวผมเล่นให้ก่อนได้ ทีมทีมมันน่าจะมีฟิกทุกคนนะ เดี๋ยวรอของมันเดินมา
มันขึ้นไปหาหมีตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย ต้องให้ฮายามาช่วยเคลียร์กัน
หายามาช่วยเกียร์ครับ
อืมเดี๋ยวเคลียร์ทำลากเสร็จมาได้ เฮ้ย มันไปไหนกันวะเนี่ยทีมมัน
มันมันขึ้นไปหาหมีเปล่า
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีเสียอีก
เฮ้ยทำไมพี่ โอ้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  โอ้โอ้
An ally has been defeated.
มันยิงโอ้ยเหี้ยมันยิงสะท้อนกูจะตาย
โอ้โอ้โอ้พี่ลองฟิกตก
ไม่
ฟิกตก เราจะตายเราจะตายพี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมสิบสิบวิผมล้าง
สัตว์อย่าอย่าอย่าโอเค
เฮ้ยสวยพี่
ไม่โดนไม่โดนสวยสวยสวย
สวยสวย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตรงกลางคลิปเข้าตรงกลางคลิปเข้าตรงกลางคลิปเข้า
อุ้ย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 
Your tower has been destroyed.
ได้อยู่กันขอยกันได้ครับ
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
โอเค เฮ้ยใช่นะ โอเคหวังว่าจะเพิ่งมีอะไร
อุ้ยหมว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 ย
ไม่ม่วนม่วงม่วงพี่
หมวยหมวยม่วงหมวยหมวยหมวยม่วง
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ผมตัวพี่พี่บี
You have defeated an
ผมหมดแล้วพี่ผมหมดแล้วพี่
รู้สึกอยู่ท่าหนึ่ง
แปดวิบินหกวิบิน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอาตัวให้โอ้ยตามนี้ ไปพี่
โอ้ยเกิดไม่เกิดโอเค
ไปพี่สวยเอ้ยจบเลย
เอ๊
Defeated.
ขวาได้ไหม
อืม มีขวากับกลางเลยต้องมาสองทาง
นาอยู่เงียบ
ผมกลางขึ้นไป
เหลือแค่นาคอส
ผมว่าต้องมาจบนะเดี๋ยวถ้ายัง
ใช่ใช่
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
จบไม่ได้คือไม่จบแล้ว
สามคน
โล
นาคอสฉีไป กูบินเข้าได้
ต้องฆ่าคนก่อนนะ
รวมตัว
เพื่อนน่าจะเกิดทัน
ภาระ
อืม
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮ
ผมหาตัวหลังผมพิฐานนาคอสนาคอสนาคอส
Has destroyed a
อุ้ยกดแข็งไม่ทัน
กูเจ็บนะ
นาคอสเจ็บสัตว์ติดเคียวไปแล้วมั้ง
คลิปหมดแล้วพี่คลิปคลิปคลิปเข้าคลิปเข้า คลิปเข้าพี่เก็บป้อม
ตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อยพี่สวย
เฮ้ย คนดูไม่ต้องเล่น
เย้
พวกมึงไม่ต้องเล่นเลยไอ้สัส
<laughs>
มึงตื่นเต้นใช่ไหม กูสังเกตนะเวลาพวกมึงขอกูถ่ายรูปอ่ะ
อะไร อะไรขนาดนั้น
ขอกูถ่ายรูปอ่ะมึงอยู่ใกล้กูแล้วมือมึงสั่นอ่ะกูไม่ได้ดังอะไรหรอกแต่กูเชื่อเลยมึงเล่นอ่ะกูมึงลองสั่นหนักกว่าแน่ ไอ้สัส มึงเคยเห็นไหมเวลาลูกเพจมาขอถ่ายรูปด้วยมือมันจะสั่นมันจะมีนะเว้ย กูอยากจะตีมือ มึงเล่นเฮียอะไรกันกูยิ่งหงุดหงิดอยู่ไอ้สัตว์
นี่ไงมัฟกับพระราม pjy พระรามเจ็ดมาแล้ว